สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์อัปเดตสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ นับเป็นความประมาทเนโต้ของรัสเซียหรือไม่นะครับสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยที่ยืดเยื้อมากว่า2ปีนะจนชักไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นสงครามตัวแทนนะครับนะมันจะกลายมาเป็นสงครามตรง หรือยังนะครับระหว่างรัสเซียเนโต้ แต่ก็นะไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนั่นเอง การออกมาข่มขู่นะครับของทางรัสเซียต่อเนโต้เนี่ยถึงสงครามโลกครั้งที่3ก็ดีหรือว่าสงครามนิวเคลียร์เนี่ยก็ดีนะครับอยู่บ่อย อาจทำให้ชินชานะครับต่อความเป็นจริงที่ว่ามันเป็นแค่ขู่หรือไม่ หมาเห่ามักไม่กัดนะครับทำให้เนโต้เนี่ยยังคงไม่สนใจมากนักนะครับต่อคำขู่ของรัสเซียหรือไม่ ยังคงต่อเนื่องในการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆต่อเนื่องต่อไปให้แก่ยูเครนหรือไม่ มารัสเซียนะครับอาจเกิดความประมาทนะครับของการ เรียกว่าบุกนะรุกยูเครนเนี่ย โดยการทำลายนะบรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์ของทางตะวันตกนะที่ส่งเข้ามาช่วยเหลือยูเครน จนหลงลืมนะการเขาเรียกว่าตลบหลังนะของทางยูเครนสร้างความเสียหายและอับอายนะเรียกว่าขายหน้าทีเดียวนะครับเมื่อยูเครนเนี่ย นะครับเขาเรียกว่าสร้างการบุกรุกรานเนี่ยเข้าสู่ภูมิภาคชายแดนเคิร์สนะครับของรัสเซีย นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า ได้เข้ามานะครับนะ ยังพื้นที่เนี่ยนะเข้ามายึดครองได้นะครับนะในพื้นที่นับเป็นพันตารางกิโลเมตรนะจุดโหว่เช่นนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการเสียฟอร์มอย่างแรงนะครับของทางรัสเซีย นะซึ่งนะต้องรีบกู้หน้านะครับกลับมาโดยนะการผลักดันนะกองกำลังยูเครนเนี่ยให้พ้นไปจากอาณาเขตของรัสเซียเนี่ยโดยด่วนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ต้องเรียกว่าเสียฟอร์มและขายหน้านะครับถูกลูบคมนั่นเอง อีกประการหนึ่งนะครับการบุกรุกรานของยูเครนเข้าสู่รัสเซียเนี่ย ก็เป็นการนะครับบ่งบอกว่าเนโต้เนี่ย นะครับไม่ถอย ไม่ปล่อยมือจากยูเครนอย่างแน่นอนนะครับถ้าหากรัสเซียเนี่ยมองว่าแค่คำขู่สงครามโลกครั้งที่3แล้วก็สงครามนิวเคลียร์ของปูตินเนี่ยจะหยุดเนโต้ได้เนี่ยต้องบอกว่าผิดพลาดอย่างแรงนะครับแล้วก็เป็นความประมาทของรัสเซียอีกด้วย รัสเซียนะครับนะอาจคิดว่านะจะยุตินะศึกครั้งนี้ได้เนี่ยโดยนะใช้เพียงวาทกรรมนิวเคลียร์เท่านั้นเนี่ยไม่ต้องใช้นิวเคลียร์ของจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คงต้องกลับไปทบทวนใหม่ นะว่าเพราะว่าเมื่อเนโต้เนี่ยไม่เพียงนะส่งอาวุธ และก็ทหารนะ เข้าเพียงยูเครนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าดูเหมือนนะตอนนี้เนี่ยเนโต้เนี่ย เขาเรียกว่าเหยียบหน้านะเข้าสู่นะแผ่นดินรัสเซียทีเดียว ก็คงเป็นบทเรียนนะครับที่สำคัญนะกับทางรัสเซียว่าเนโต้เนี่ย นะไม่ได้กลัวรัสเซียนะครับ หากรัสเซีย นะครับ เขาเรียกว่า คิดนะจะรบแบบนี้ นะ หากรัสเซียนะครับนะคิดจะรบแบบนี้นะครับนะก็เรียกว่าก็ยิ่งรบแบบนี้ก็ยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้นเอง นะ ลองติดตามสถานการณ์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ